ดวง Random นะคะ การที่เขานิ่งเงียบกับคุณเนี่ย แล้วคุณนิ่งเงียบกลับเนี่ย ใครจะชนะหรือใครจะแพ้นะคะ คุณ เริ่มรู้สึกว่าไอ้การที่อยู่กับตัวเองเนี่ย มันเริ่มดีนะ หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คุยกับเขา แล้วก็ดูเขา เออ ได้พูดได้คุยมันดี แต่พอรู้สึกว่า เขาห่างหายไปเนี่ย มันทำให้คุณน่ะ เสียเวลา แล้วก็จิตใจจดจ่ออยู่กับเขาอะ โดยที่มันไม่มีเหตุและผลอะไรอะคุยกันดีๆ พอบทจะไม่คุยก็แค่ไม่มา แล้วก็ซุ่มตัวเองอยู่ในที่แบบนั้นน่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ใช้เวลาส่วนตัวค่อนข้างมาก ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ The Hermit เนี่ย เป็นนักธุรกิจได้ เวลาเขาทำงานเขาจะมีความมุ่งมั่นมากๆ อารมณ์เป็นแบบว่างานไม่เสร็จไม่เลิก แล้วก็ ยังติดอยู่ตรงเนี้ย หรือเป็นนักบัญชี ถ้ายังปิดงบไม่ได้ขาดสลึงนึงเนี่ย จะต้องเติมให้เต็มไม่ได้ ไม่ได้หัวแตก ก็จะคิดอยู่แบบนั้นน่ะ จะทำอย่างอื่นไม่ได้ อารมณ์จะประมาณนี้เลย คุณก็มองว่า ดีละ ไม่คุยก็ดี ทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดทักมาหรืออะไรเนี่ย ฉันไม่คุยบ้างเนี่ย ก็น่าจะรู้ได้บ้างว่าการกระทำเนี่ยมันไม่โอเคนะ แต่ก่อนแรกๆเข้าใจได้ว่า เออ มันน่าจะมีเหตุผลอื่น ที่เราไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจจนเกินไป แต่คุณก็มองด้วยความปรารถนาดีกับเขาอะ เขาเป็นคนดีนะ เขาทำงาน ที่ใช้ความมุมานะมาก มีสมาธิดี เพราะฉะนั้นเราจะไม่ควรเขา เราจะทำตัวไม่น่ารักกับเขาไม่ได้ แต่มาระยะหลังๆมันเป็นบ่อย เป็นบ่อยแล้วก็บ่อยมาก คุณเลยมองว่าฉันก็เป็นนะ เวลาฉันทำงานอ่ะ มันไม่เสร็จก็แค่ไม่เสร็จก็วางไว้ก็คุยได้ แต่อันนี้เลือกที่จะไม่คุย คุณมีค่ามากกว่านั้น มองว่าการที่คุณจะคุยกับใครทีเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะง่ายและ โดยเฉพาะเขา เพราะคุณเริ่มเอาอย่างอื่นมาทำบ้างและ ในความหมายคือ ฉันไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะมานั่งรอการคุยจากเธออีกต่อไปแล้ว คุณก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบมากมาย แล้วก็พยายามที่จะถีบตัวเองให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่แล้วก็การงาน การรับผิดชอบมากขึ้น ที่ผ่านมาก็รับผิดชอบแหละ แต่มีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับเขาบ้างอะ อยากพูดอยากคุยกับเขาเยอะ อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นั่นแหละ แบบแชทมาแชทกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่มาหลังๆไม่มีเลย เช้ายันเย็นยันมืด รุ่งไปอีกวันหนึ่งก็ยังไม่โผล่ เออ ส่งข้อความทิ้งเอาไว้ก็ไม่อ่าน เพราะฉะนั้นพอ คุณก็เงียบกลับโดยการที่ไปเลี้ยงนก หรือก็อยู่กับตัวเองนี่แหละ แล้วก็ใส่ใจกับเรื่องของตัวเองข้างหน้าเนี่ยเลย หาความสุขกับสิ่งที่เป็น โดยมองว่าเขาเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ไม่ใช่ทั้งหมด จะคุยก็คุย ถ้าไม่คุยก็ไม่ต้องมา และถ้าการมาคราวนี้นะ คุณก็มีมาตรการไว้ว่า เธอจะต้องดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คือจะมาคุยเป็นแบบทิ้งสติกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ไปแล้วก็ให้เราเขียนสี่ห้าบรรทัด แล้วมาอีกทีสติกเกอร์อีกตัวหนึ่งไม่มีละ คุณจะต้อง ทำให้เขาอะ คุยกับคุณให้มากขึ้น โดยการที่เขาเขียนอะไรมา คุณก็แค่อ่านแล้วก็นิ่งกลับเฉยไม่ตอบ เออ ก็รู้ แล้วทีนี้ ตัวเขาเริ่มแล้วไง The World เริ่มที่จะงง งงตาแตกเลย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมดูเหมือนกับคุณอะห่วงข้อความไม่เขียนเยอะเหมือนแต่ก่อนนี้เลย เราถามอะไรนิดเดียวตอบมาซะยืดซะยาว อ้าว ทำไมอะ คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงดิ และทีนี้เขาจะเข้าใจได้ว่า อ๋อ ใช่สิ ตอนเนี้ยอยู่ในจุดที่ดีแล้วนี่ เป็นผู้หญิงเก้าเหรียญน่ะ ใครๆก็อยากพูดคุยด้วย แล้วก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขาอ่ะไม่สำคัญเหมือนกับแต่ก่อนนี้ละ อันนี้คือเขาคิดอะนะ แล้วเขาก็ได้แต่ ประมวลเหตุการณ์ ตอนเนี้ยเรื่องงานอะวางไว้ก่อน เพราะว่า ตรงของคุณสำคัญกว่า มันคล้ายๆกับย้อนแย้งความรู้สึกนะ <coughs> แต่ก่อนคุณให้ความสำคัญกับเขา เขากลับดูนิ่งเฉย ตอนนี้เขาต้องการที่จะรู้ให้ได้ว่า การที่คุณเปลี่ยนไปอ่ะ การที่คุณเงียบแบบเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นที่ตัวเขาหรือตัวคุณที่เปลี่ยนไป อืม เขาเป็นไงอ่ะ ก็ได้นิ่งกลับ แล้วนิ่งกับนิ่งมาเจอกัน คือไม่ทำอะไร แต่เขามองว่าเดี๋ยวยังไงคุณก็ต้องทักกลับมาเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ แต่มาคราวนี้มันก็ไม่มีไง ไม่มีสัญญาณอะไรใดๆเลย แม้กระทั่ง สติกเกอร์จากคุณยังไม่เจอ ไปแอบส่องในสื่อโซเชียลไม่ว่าคุณจะมีสักกี่ที่อะนะ เขาจะดูหมดเลย คุณคุยกับใครไหม มีอะไรเชื่อมโยง มีใครเข้ามาคุยกับคุณ เออ หรือมาพูดคุยอะไร แล้วก็เชื่อมโยงไปที่คนคนนั้นว่าเป็นยังไง มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณไหม เท่ากับตอนเนี้ยตัวคุณอะ เริ่มที่จะใช้เซนส์กับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วว่าคนคนเนี้ย ตอนเนี้ยอารมณ์ความรู้สึกน่าจะขึ้นขึ้นลงลงแล้ว ไม่ปกติ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยอยู่เฉยๆ แต่มันมีพลังงานยุกยิกยุกยิกอะไรไม่รู้อะเข้ามาให้คุณได้รู้สึกว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละ อยากที่จะมายื่นความสัมพันธ์ หรืออยากที่จะมาพูดคุยด้วย ในช่วงเวลาเนี้ยมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาหนึ่งเหรียญน่ะ หนึ่งเหรียญแต่ก่อนน่ะ คุณอาจจะเคยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขาใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยคุณเก็บ แต่ตัวเขาอะกลับกลายเป็นอยากที่จะหยิบยื่นให้กับคุณละ ในขณะที่ก็มีนะ คนคุยอื่นอะ แต่เขามองว่าไม่ ตรงนั้นเอาไว้ก่อน ฉันจะคุยกับเธอ ฉันอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของการเงียบนิ่งของเธอว่ามันคืออะไร ไม่มีทางจะได้รู้ เพราะด้วยตัวคุณจะไม่ให้เขาได้รู้ คุณอยู่ในจุดที่มันโอเคแล้วก็โอเคมากๆ รู้สึกดีนะ ที่เขามาเปลี่ยนแปลงคุณได้ ในขณะที่แต่ก่อน คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวเองมากสักเท่าไหร่ แต่ไปโฟกัสที่ตัวเขา ตอนหลังการนิ่งเงียบของเขาอะทำให้คุณอะสนใจตัวเองมาก ในรูปแบบที่จะไม่เสียเวลากับสิ่งที่มันไม่โอเค โดยเฉพาะตัวเขา เลยทำให้ตอนนี้พลังงานของเขาอะสลับกับฝั่งเลยนะ คุณเป็น The Star ก็คือสดชื่นสวยน่ารัก และโชคก็เข้าข้างดึงดูด ในสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณ แต่ตัวเขาเป็นห้าถ้วย นั่นหมายถึงว่าเริ่มเสียดายกับวันเวลาที่ผ่านมา ในเรื่องของคุณน่ะที่เขาเคยพูดกับคุณ แล้วบางครั้งเขาก็ทำให้คุณงงๆ ทิ้งชนวนไว้ให้ ให้คุณคิด แล้วก็ไม่ได้มาสานต่อ หรือการพูดคุยนั้นน่ะ คุยแบบไม่ได้ต่อเนื่อง ทำให้คุณมีความคิดถึงโหยหาเขา เออ นี่แหละ ตอนเนี้ยทุกอย่างกลับตาลปัตรกลับกลายเป็นฝั่งเขา เขาจะให้คุณรู้ไม่ได้เลยนะ ว่าระหว่างการที่เขาทำงาน หรือการที่เขาคิดอะไรเรื่องส่วนตัวอยู่เนี่ย มันมีคุณแทรกเข้ามาในนั้นตลอดอะ คือคล้ายๆกับว่าคนคนเนี้ย พอเวลาปักจิตปักใจกับเรื่องอะไรแล้วใช่ไหมอยากรู้อะ เขาจะต้องรู้ให้ได้ในความสับสนนั้นๆน่ะ แม้กระทั่งในเวลางานก็ยังเอากลับไปคิดเลยอะเนี่ยเหรอ เป็นคนที่มีสมาธิไม่น่าจะใช่แล้ว หาคำตอบยังไม่เจอ แล้วก็คิดว่าคราวเนี้ยอีโก้ของเขาอะคงจะใช้การไม่ได้กับคุณอีกไปตลอดกาลแล้ว เพราะเขาเหนื่อย แล้วเขาก็ท้อแท้กับใจมากในช่วงเวลาเนี้ยว่าทำไมเขาจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วย ซึ่งแต่ก่อนคุณก็ไม่จำเป็นปะ ก็แค่ตัดทิ้งไปจากความรู้สึกก็จบ แต่ตอนนี้ทำไมถึงไม่ตัด เพราะมันตัดไม่ได้ไง พยายามแล้ว พยายามอีก ก็ทำไม่ได้ ตัวคุยอื่นนะ ตัว ตัวเลือกอื่นที่มาคุยเหรอ ไม่โอเค ก็ไม่ถูกใจอ่ะ ก็อยากที่จะคุยกับคุณอ่ะ เออ และกำลังนึกด้วยว่า เนี่ย ถ้าเขาอ่ะ มาคุยกับคุณอ่ะ เขารู้ทันทีว่าคุณอาจจะหัวเราะล่าในใจและ สุดท้าย เธอก็จะต้องมาทักฉัน ในวันที่ฉันเอาจริงเอาจัง ฉันไม่ชะล่าใจ หรือฉันไม่มือลั่นกับเธอ สุดท้ายเธอก็ต้องมาสีรูลาบกับฉัน เขาจะทำไหม ตอนนี้ยังหงุดหงิดอยู่ ทำเหรอ มันจะดูเสียศักดิ์ศรีเราไปไหมวะ และถ้าไม่ทำอ่ะ และถ้าเกิดคุณ ไม่สนใจเขาเหมือนกับแต่ก่อน มันไม่หนักยิ่งกว่าเหรอ เพราะจริงๆอ่ะ ที่ผ่านมาการคุยกับคุณอ่ะ มันดีอยู่แล้วอ่ะ แต่เพียงแต่คนคนนี้ เขามีความทะนงตัวเองเย่อหยิ่ง แล้วก็คิดว่า คุณจะต้องเป็นฝ่ายรอ แล้วก็รอการพูดการคุยจากเขาเสมอ เหมือนกับได้ใจ